รถตู้เข้าใหม่เครื่อง 3000 เกียร์ธรรมดาปี 2019 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ไมล์ 53,000นะคะ ลูกค้าจ๋าภายในเป็นเบาะหนัง 3 แถวค่ะสำหรับใครที่ตามหารถตู้เกียร์ธรรมดาเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ รถรอบนี้บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะ วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ใครสนใจนะคะคันนี้สามารถทักสอบถามได้เลย เซ็นเซอร์หลังมีให้นะคะ ประวัติดีรายได้พอออกรถเริ่มต้น 39,000ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สนใจทักสอบถามมาได้เลยค่ะ ป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองจ้า